พูดออกจากใจไม่ใช่แค่ออกจากปาก การพูดออกจากหัวใจ คนฟังเขาสัมผัสได้ในความรักความจริงใจตรงนั้น ถ้าหากวันนี้เรามีพฤติกรรมที่เสแสร้งแกล้งทำ แค่พูดไปตามมารยาทมันเหมือนลมปากออกมาไปกระทบเขา เขาก็รับรู้ความรู้สึกนั้นได้ว่าเราเป็นคนพูดไม่มีความจริงใจ ฉะนั้นไม่แปลกเลยถ้าหากว่าใครที่พูดปากกับใจไม่ตรงกัน แล้วมาบอกว่าฉันก็ทำดีทุกอย่าง ฉันก็ใช้ถ้อยคำเชิงบวก แต่เหตุไฉนมันมีแต่เรื่องราวแย่ๆเข้ามาในชีวิตเรื่องดีๆไม่เกิดขึ้นเลย ให้เช็คตัวเองเลยว่าเราเป็นคนที่พูดปากกับใจตรงกันไหม ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะชมใครสักคนหนึ่งแล้วบอกว่าวันนี้คุณสวยมากเลย แต่ในใจของเราอ่ะนึกในทางตรงกันข้ามเลยว่าไม่เห็นจะเปลี่ยนไปจากเดิมเลย เหมือนเดิม ความคิดตรงนี้แหละมันย้อนแย้งกัน มันจะทำให้คำพูดที่พูดออกไปน่ะจะไม่ดึงดูดพลังงานบวกหรือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลย ถ้าเราจะชมใครสักคนหรือพูดกับใครอ่ะให้พูดจากหัวใจจริงๆ จากความรู้สึกภายในรู้สึกอย่างไรพูดออกไปบนความรู้สึกที่ไม่เสแสร้งแกล้งพูด คำชมที่ออกจากใจมันก็คล้ายๆกับยาวิเศษหรือพลังวิเศษที่จะช่วยให้คนที่เราชมอ่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น Kru-Aew เคยชมนักเรียนชั้นป.1 ในระหว่างที่เข้าแถวเคารพธงชาติ เมื่อคุณครูท่านหนึ่งเดินมาถาม Kru-Aew ว่าเนี่ย Kru-Aew นักเรียนคนนี้เขาอ่านออกเขียนได้ไหม เพราะเวลาเข้าแถวผมสังเกตดูเขาไม่เคยอยู่นิ่งเลย สิ่งที่ Kru-Aew เห็นก็คือเด็กคนนั้นหยุดแล้วก็เงยหน้ามอง Kru-Aew เขาคงจะคิดว่าครูจะพูดว่าอย่างไร เพราะในความเป็นจริงเด็กที่ Kru-Aew สอนคนเนี้ยเขาอ่านหนังสือยังไม่ออกหรือเขียนยังไม่ได้ แล้วก็ออกเสียงยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่ Kru-Aew ตอบคุณครูท่านนั้นไปก็คือ เป็นสิ่งที่ Kru-Aew ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวเด็ก ก็เลยบอกไปว่า อ๋อ น้องเดียน่ะเป็นเด็กที่อ่านหนังสือได้เสียงดังฟังชัด เวลาอ่านก็อ้าปากกว้าง แล้วออกเสียงรอเรือลอลิงคำควบกล้ำชัดเจนมาก มีความมั่นใจในตัวเองสูง สิ่งที่ Kru-Aew พูดชื่นชมไปต่อหน้าผู้คนจำนวนมากวันนั้นน่ะ มันประทับลงไปในจิตใต้สำนึก ทำให้น้องเดียมีความรู้สึกดีกับตัวเอง เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาเป็นคนที่อ่านออกเขียนได้พอเข้าห้องเรียนนะ พฤติกรรมเขาเปลี่ยนเลย เขาขยันและตั้งใจเรียน แล้วออกเสียงได้ชัดเจนมีความมั่นใจ คำพูดที่ออกจากใจ มันเป็นคำพูดที่ใครๆก็ต้องการฝึกและใช้บ่อยๆค่ะ